เฮ้ยกุ๊กกุ๊กดูนี่สิ
อะไร
เฮ้ย เธอต้องเอานกฮูกไปคืนมันแล้วแหละ
เอานกฮูกไปคืน
ใช่เฮ้ย
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บมาแล้วน้องนกฮูกโอ้โหเรามากินข้าวกันดีกว่านะดึกๆแบบนี้ต้องกินข้าวรู้ไหมมา อ่ะกินไหม อร่อยโอ้โห น่ารักมากเลยยังไม่มีชื่อเลยเนี่ยตั้งชื่อให้ว่าอะไรดีนะ ลาบูบูหรือเฟอร์บี้ดีล่ะ โอ้โห กินเก่งแบบนี้นะโตไปแล้วก็ตัวใหญ่ๆเลย
โอ้ยกุ๊กกุ๊กทำอะไรอ่ะ
กำลังกินไก่ดิบเอ้ยไม่ใช่กำลังป้อนไก่น้องอยู่
เฮ้ย ตัวนี้มันตัวอะไรอะกุ๊กกุ๊ก
อันนี้เหรอ อ๋อสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของฉันจ้าชื่อนี่เลยเฟอร์บี้
เฮ้ยน่ากลัวกุ๊กกุ๊ก
อุ้ยน่ากลัวอะไรล่ะเขาอะก็คือน้องนกฮูก
เฮ้ยกุ๊กกุ๊กนกฮูกอะเธอไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
โอ้ยเธอนกฮูกอ่ะฉันอะไปเจอเขาตกรังเมื่อวานอะจากคลิปนี้นะเขาอะตกรังอยู่ใต้ต้นขนุนนะน่าสงสารมากเลยแล้วเขาก็แบบร้องหาแม่แม่เขาก็ไม่มารับอ่ะฉันก็เลยต้องมารับดูแลก่อนน่ะก่อนที่จะส่งให้กรมอุทยาน
อ๋อ โอ้ยกุ๊กกุ๊กแต่นกฮูกตัวเนี้ยมันเป็นตัวแทนของความตายนะกุ๊กกุ๊กแล้วมันอะเป็นผู้นำวิญญาณกุ๊กกุ๊กถ้าอย่างนั้นอะไม่มีเรื่องเล่าของนกฮูกผีหรอกกุ๊กกุ๊ก
นกฮูกผี
ใช่
นกฮูกผีเหรอ
ใช่กุ๊กกุ๊กเขาบอกว่าถ้านกฮูกอ่ะมันร้องใช่ไหมแถวแถวนั้นอ่ะจะมีคนตายเฮ้ย
เฮ้ยห้ามร้องนะ
เฮ้ยแล้วยิ่งมันอยู่ในบ้านเธออย่างเงี้ยบ้านเธอได้ตายกันทั้งบ้านแน่เลย
เฮ้ยแพตตี้ ปากไม่ดีเธอก็อยู่ในบ้านฉันนะ
อืมฉันจะออกบ้านเธอเดี๋ยวนี้แหละ
ปาก เฮ้ย เดี๋ยวนะ ฉันว่ามันเป็นความเชื่อไร้สาระมากเลยไหนเธอลองเล่าให้ฟังซิมีตัวอย่างอะไรที่มันเกี่ยวกับนกฮูกผีบ้าง
โอ้ยกุ๊กกุ๊กเนี่ยเมื่อก่อนนะมันมีนกฮูกอะไปอยู่บ้านนึงไปเกาะบ้านคนคนหนึ่งใช่ไหมแล้วบ้านนั้นอะมีกันอยู่5 คนแล้วอยู่ดีๆอะพอนกฮูกร้องเขาก็เริ่มเจ็บป่วยกันอีก3 คนก็ล้มตายอีก2 คนที่ป่วยหนักไม่นานก็ตายตามกุ๊กกุ๊กเฮ้ยแล้วไม่พอนะไม่ใช่แค่บ้านนั้นอะทั้งหมู่บ้านนะก็ค่อยๆตายตามกันไปกุ๊กกุ๊กเฮ้ย
ฉันว่าเขาเป็นโควิด
โอ้ยกุ๊กกุ๊กยุคนั้นน่าจะมีโควิดไหมล่ะ
สมัยก่อนอาจจะมีก็ได้ไงโรคทรงโรคซาโควิดโคโรนาไวรัสอะ
โอ้ย
เฮ้ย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 เดี๋ยวเฮ้ยนี่มันอะไรอะเฮ้ย เฮ้ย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 
มันบ้านสั่นอย่างเงี้ยกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนกฮูกร้องด้วยเกิดอะไรขึ้นอะ
กุ๊กกุ๊กฉันว่ารีบไปดูดีกว่า
เฮ้ย มันเหมือนเสียงมันมาจากทางหน้าบ้านอะ
อ๋อโอ๊ยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
บ้านสั่นอะเฮ้ยหน้าบ้านฉันออกไปดูนะ
เออดูเลยกุ๊กกุ๊ก
เปิดแค่เปิดนะไม่ออก
เออเปิดดูก็ได้
เฮ้ย
เจอไหมกุ๊กกุ๊ก
ไม่เห็นมีอะไรเลยแพตตี้
โอ๊ยทำไมมันยังสั่นอยู่อะกุ๊กกุ๊ก
โอ้นี่
อุ๊ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันเช็คกล้อง
ฮะ
CCTV ก่อน เฮ้ยกุ๊กกุ๊กดูนี่สิ
อะไร
นี่มันเป็นผีเปรตกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยผีเปรตหน้าบ้านเฮ้ยมันเดินมาทำไมอ่ะ
เฮ้ยหรือว่ามันจะมาเอานกฮูกคืนนะกุ๊กกุ๊ก
มันเป็นนกฮูกผีจริงเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะฉันขอนับคืนก่อน1 คืน 2 คืน 3 คืน 4โอ้ยกุ๊กกุ๊กนี่มัน15 ค่ำวันพระ
วันพระ
ใช่
เฮ้ยโอ้ยเสียงแสบแก้วหูมากเลยโอ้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 ยทำยังไงดีแพตตี้โอ้ย
โอ้ ย โอ้ยกุ๊กกุ๊กเธอต้องเอานกฮูกไปคืนมันแล้วแหละ
โอ้ย เอานกฮูกไปคืน
ใช่เฮ้ย
จะเอาไปคืนแบบ แต่ว่าเขาเป็นเด็กอยู่นะ
โอ้ยฉันบอกแล้วว่ามันเป็นนกฮูกผี
นกฮูกผี
โอ้ย
เรียกผีเปรตโอเคงั้นเธอถือกล้องฉันจะไปเอาเขามาก่อนนะ
อ๋อ รีบจัดการเลยกูโอ้ยเจ็บหูจะแย่แล้วเนี่ยโอ้ย
นกฮูกอยู่ไหนเฮ้ยต่อถุงมือมาจับ อ้าวเฮ้ย เมื่อกี้อยู่นี่นี่ ไหนเฮ้ย เฮ้ย อยู่ตัวนี้เองเหรอ ไปกลับบ้านเถอะเธอเรียกเขามาไอตัวเสียงดังๆข้างหน้าบ้านอ่ะเธอก็ ไปกับเขาเลยนะ นะ โอเคโอเคไปกับ เป็ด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 ไม่ใช่เป็ดไปเลย
โอ้ยโอ้ยกุ๊กกุ๊กโอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยกุ๊กกุ๊กเร็วๆสิมันกำลังโบกมือเต้นอยู่เลยอะกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยแอโรบิกหน้าบ้านฉันเหรอเฮ้ยเป็ดเต้น
เอาเลยคืนเลยกุ๊กกุ๊กเอา
ทุกคนตอนนี้เราจะเอานกฮูกคืนผีเปรตแล้วนะเพราะเป็นนกฮูกเรียกผี
เฮ้ยกุ๊กกุ๊กมันไปแล้วว่ะ
ฮะ อะไร
มันไปแล้วกุ๊กกุ๊กเนี่ยเห็นไหม
ไหน เอ้า ถ้ามันไม่เอานกฮูกไปอ่ะ
โอ้นั่นดิทำไมอยู่ดีมันไปแล้วว่ะ อุ้ย หรือว่า นกฮูกตัวนี้มันไล่ผีอ่ะ
ฮะไม่ใช่นกฮูกเรียกผีแต่เป็นนกฮูกไล่ผี
เฮ้ย
เฮ้ย จริงเหรอโอ้ยเลิศมากเลยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องใช้บริการหมอกล้วยแล้วประหยัดประหยัดเลยอะ
โอ้โลดอะหมอผีแฟนฉันจะตกงานไหมเนี่ย หรือขโมยนกฮูกใหญ่กุ๊กกุ๊กไปเลยดีไหม
อะไร
อะไร
ห้ามขโมย
ขโมยอะไรเธอหูแว่วฉันบอกว่าจะเล่นกับน้อง
ไม่ได้ละเดี๋ยวโดนขโมยต้องรีบปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะ โอเค แพตตี้
อะ
หมอกล้วยมา
ไหนหมอกล้วยค่ะไปไหนคะ อ่ะก็ไม่เห็นนี่เอาอะไรเนี่ยกุ๊กกุ๊กเอาไปไหนอะกุ๊กกุ๊ก